คอนเดี่ยวลูกสาวเมื่อคืนค่ะ ทุกคนดูการแต่งตัวก่อนค่ะ อย่างเท่ บอกเลยสนุกมาก สนุก พี่ๆก็ไปให้กำลังใจน้องเยอะนะ น้องน่ารักมาก คือแล้วแบบ เป็นการที่แบบว่าอะไรนะ ลองเล่นเต้นกันสนุกสนาน แกล้งแฟนลูกสาวด้วยอะไรด้วยแสบ นางแสบมากเขาสวยอะทุกคน ผ่องมากนะ ป๊ายปายโอริโอ้ผ่องมาก ออร่ามากค่ะ ลูกสาวแม่ออร่ามากค่ะ ดู ถ้านั่งดู บางทีก็จะนั่งแบบ ว่าลูกสาวแล้วหนึ่ง นั่นแหละ ทุกคนก็ต้องสังเกตเหมือนบุ๋มอะจับผิดลูกแล้วหนึ่ง น่ารักมาก สวย
CMP on the line สวัสดีจ้า เห็นเธอมีน้ำตาอยู่ตรงนี้ ไม่ว่ามันนานเท่าไร ทุกครั้งที่เคยทำร้ายใจ ฤดูกาลจะเวียนและเปลี่ยนผัน โลกนี้ยังคงหมุนไป แต่แผลในใจจะเปลี่ยนหาย มันคือความเป็นไปของชีวิตที่เธอต้องอยู่เพื่อเรียนรู้ เจ็บเพื่อทำให้ใจอีกแล้วและสักวันจะไม่อ่อนแอให้ใครที่เคยทำร้าย แค่เฝ้ารอมาถึงเวลา รอยยิ้มเธอที่เคยลาลาจะมาเพื่อจางความเสียใจ มีคนลงมาอยู่เคียงเธอไม่ใช่แค่เพียงลำพังอาจจะทุกทนยังมีฉันต้องทนเธอไม่ได้เดินชนเดียวเพียงชอบใจ ว่าเธอยังคงสำคัญต่อชีวิตใครที่ชอบอยู่ข้างเธอ นี่แหละความรักที่เธอต้องอยู่เพื่อเรียนรู้ เจ็บเพื่อทำให้ใจอีกแล้วและสักวันจะไม่อ่อนแอให้ใครที่เคยทำร้าย แค่เฝ้ารอมาถึงเว ลารอยยิ้มเธอที่เคยตามหาจะมาเพื่อเธอความเสียใจ สวัสดีทุกท่านอีกหนึ่งรอบจากสวัสดีคุณแม่ข้างเวทีสวัสดีสาวสวยด้านหลังด้วยสองมือขึ้นมาสูงๆได้หรือเปล่าจ๊ะ โบกให้แรงที่สุดเลยเด้อมา เจ็บเพื่อทำ และสักวัน ขอบคุณจ้า แค่ต้องรอเมื่อถึงเวลา รอยยิ้มเธอที่เคยตามหาจะมาเพื่อเธอ ความเสียใจ ผลงานเพลงต่อไปขยับเขยื้อนโยกย้ายออกกำลังกายช่วยกันได้หรือเปล่าจ๊ะ โยโยโย เอวมีก็ใส่ไม่มีเอวก็ใส่พุงไปก่อนนะจ๊ะ เธอมาทำให้ใจฉันสั่น ชั้นสอง เธอมาทำให้ใจฉันคิดหา อยากจะบอกให้เธอลดหน่อย ลดความน่ารักลงมานิดหนึ่ง สุดยอด เธอรู้ไหมว่าใจฉันมันเสียลาย แค่เธอนั้นส่งยิ้มมาให้แทบบ้าตาย สองมือ โอ้โอ้โอ้ อย่ามาทำน่ารักตรงนี้มันไม่ดีรู้ไหมจ้องตาเธอทีไร เป็นฉันก็วันก็วายทุกทีอยากจะบอกรักเธอแล้วให้หมดแล้วตรงนี้ฉันควรทำไงดี มันเสียการทุกทีที่ฉันได้พบกับเธอ ให้โอกาสจับมือเพื่อนข้างๆจ้ะ จับมือเพื่อนจับมือเพื่อน เดี๋ยวเราลองมาโยกย้ายใส่เซลกันเด้อ Let's go แม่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  จะรู้ไหม แค่เธอนะ สองมือจ้า โอ้โอ้โอ้ อย่ามาทำน่ารักตรงนี้มันไม่ดีรู้ไหมจ้องตาเธอทีไร เป็นฉันก็วันก็วายทุกทีอยากจะบอกว่ารักเธอแล้วไม่หมดแล้วตรงนี้ฉันควรจะอยู่ได้ดี ไม่เสียการทุกทีที่ฉันได้พบกับเธอ ไม่เสียการทุกทีที่ฉันได้พบกับเธอ ไม่เสียการทุกทีที่ฉันได้พบกับ เธอ